The team will track particles in the air using laser beams
เรา ได้ปล่อยให้ละออง ฝอยจำนวน สองหมื่น
and a high-sensitivity camera.
อนุภาคลอย ในอากาศในห้องมืดและถ่ายด้วยกล้องความไวสูง นี่คือเทคโนโลยี
This technology allows us to detect droplets as small as zero point one micrometers wide.
ที่ดีที่สุดของโลก ซึ่งสามารถถ่ายภาพอนุภาคที่มีขนาดเพียงศูนย์จุดหนึ่ง ไมครอนได้
The experiment starts.
เริ่มการทดลอง ทดสอบการจาม
First, sneezing.
สิ่งที่เห็นด้วยตาเปล่าคือละอองฝอยขนาดใหญ่เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณหนึ่งมิลลิเมตร
We can see a large droplet about one millimeter in diameter. It quickly falls.
ซึ่งจะตกลงสู่พื้นทันที อย่างไร ก็ตามเมื่อดูด้วยกล้อง
Let's look through the high-sensitivity camera.
ความไวสูง เราจะเห็นอนุภาค
We can see small particles that seem to glitter floating through the air.
ระยิบระยับปรากฏ ขึ้น
These particles are all smaller than ten micrometers,
นี่ คืออนุภาค ขนาดเล็ก ซึ่งมีขนาดไม่ถึงสิบไมครอนเท่านั้น
or one hundredth of a millimeter in diameter.
เราลอง ดูภาพจากมุมอื่นกัน
Let's take a look from a different angle.
จะเห็นได้
They're small and light.
ว่ามันกำลังลอยฟุ้ง ไปเนื่องจาก
We can see them drifting through the air.
ขนาดที่เล็กและน้ำหนักที่เบา นั่นเอง
These are microdroplets.
นี่คือรูปแบบที่แท้จริงของไมโครดรอปเล็ตละอองฝอยขนาดเล็ก
We're learning that sneezing isn't the only source of these droplets.
เราสามารถเห็น ละอองขนาดเล็ก จากกรณีที่ไม่ใช่การจามได้เช่นกัน
バナナボートとか乗ったら楽しいです。いや、絶対楽しい。めちゃくちゃ楽しい。
เรา ทดลองโดยให้อาสา
We ran the same experiment on a close-range conversation.
สมัครสองคนสนทนากันในระยะใกล้อย่างสนุกสนาน จะเห็นได้ ว่าเมื่อพูดเสียงดังจะมีละออง
People generate a lot of microdroplets when they talk loudly.
ฝอยขนาดเล็กเกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก อนุภาคเหล่านี้
The droplets between these two stay where they are.
จะแพร่ไประหว่าง ทั้งสองคนและไม่ หายไปง่ายๆ
They don't drift away.
ตอนนี้ยังไม่เป็น ที่แน่ชัดว่าละอองเหล่านี้ส่งผล
It's not yet known what volume of microdroplets leads to infection.
มากน้อยเพียงใดเมื่อสูดเข้าไป อย่างไรก็ตาม
But Tateda says we can't rule out the possibility that microdroplets have spread the virus to some extent.
คุณทาเทดะ กล่าวว่าการแพร่ระบาดของการติดเชื้อนี้สืบ เนื่องจากละออง ฝอยขนาดเล็กดังกล่าวอย่างไม่ต้องสงสัย
そのマイクロ飛沫、小さな粒子の中にも
ไวรัสที่ยังมีชีวิตนั้นมีอยู่มากมายแม้แต่ในอนุภาคขนาดเล็ก
たくさんのですね、生きたウイルスがいて、
ซึ่งแม้แต่การพูดคุยด้วยเสียงดัง
大きな声での会話、
หรือแม้กระทั่งการหายใจแรงๆ
あるいは激しい息遣い、
ก็สามารถทำให้เกิดไมโครดรอปเล็ตได้ทั้งสิ้น
そういった中でですね、このマイクロ飛沫ができて、それが近くの人、
และเมื่อผู้ที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงสูดดมเข้าไป
その人が吸い込むことによって感染が広がる、
ก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดการติดต่อได้ครับ
そういったリスクが見えてきたものと思います。
นอกจาก นี้เรายังได้ทราบอีกด้วยว่าความเสี่ยงของ
The risk of infection through microdroplets becomes even greater in a closed space with poor ventilation.
การติดเชื้อจาก ไมโครดรอปเล็ตจะ สูงขึ้นในสภาพแวดล้อมที่ปิดทึบและขาดการระบายอากาศที่ดี ทาง ห้องทดลองได้ทำการจำลอง
This lab is simulating the movement of microdroplets in an airtight room.
การเคลื่อนที่ของ ไมโครดรอปเล็ตใน สภาพแวดล้อมที่ปิดทึบ นี่คือกรณีที่มีคนประมาณ สิบคน
About ten people in an enclosed space the size of a classroom.
อยู่ในพื้นที่ ปิดทึบซึ่งมีขนาดใกล้เคียงห้องเรียน สถานการณ์คือ มีคนเพียงคนเดียวไอหนึ่งครั้ง
A person coughs once
ซึ่งทำให้ เกิดการฟุ้งกระจายของอนุภาคทั้งขนาดเล็กและใหญ่ประมาณหนึ่งแสนอนุภาค
and spreads about one hundred thousand droplets.
ละอองขนาด ใหญ่ซึ่งแสดงด้วยสีน้ำเงิน
Large droplets are shown in blue and green.
และสีเขียว ส่วนใหญ่จะ ตกลงสู่พื้น
Most of these fall to the ground within one minute.
ภายในเวลา หนึ่งนาที แต่ว่าไมโครดรอปเล็ตซึ่ง
But the microdroplets shown in red
แสดงด้วยสีแดงยังคง ล่องลอยไปในอากาศ
continue to drift.
ตอนนี้เรา
This simulation uses only microdroplets.
จะดูเฉพาะไมโครดรอปเล็ตเท่านั้น ผ่าน ไปห้านาที
Five minutes later.
สิบนาที
Ten minutes later.
อย่างน้อย ยี่สิบ นาที แล้ว
Twenty minutes later.
เห็นได้ชัดว่าไมโครดรอปเล็ตเหล่า
The microdroplets are still floating in place.
นี้ยังคง สามารถล่องลอยต่อไปในอากาศที่ไม่มีการถ่ายเท
ในสภาพที่อากาศไม่มีการถ่ายเท ซึ่งไม่มีการไหลของอากาศ ไมโครดรอปเล็ตจะไม่สามารถตกสู่พื้น หรือเคลื่อนตัวไปที่อื่นได้เลย พวกมันจึงลอยค้างอยู่ที่เดิมเป็นเวลานานนั่นเองครับ
ที่จริงแล้วมีวิธีที่
But there is a way to prevent this stagnation of microdroplets.
สามารถป้องกันไม่ให้ละอองฝอยเหล่านี้ลอยนิ่งในอากาศ วิธีที่ถือว่ามีประสิทธิภาพก็คือเปิดหน้าต่าง
Opening windows and increasing air circulation is believed to be effective.
กว้างๆเพื่อรับอากาศบริสุทธิ์เข้ามาในห้อง เมื่อ คุณเปิดหน้าต่าง
When you open a window,
จะเห็นได้ว่า ละอองฝอยเหล่า
microdroplets are quickly swept away.
นี้ลอยออกไป
They're very small and light,
เนื่องจากอนุภาคเหล่านี้มี ขนาดเล็กและน้ำ
so any airflow will get rid of them.
หนักเบามันจึงถูกพัดพาออกไปเมื่อมีการไหลของอากาศ
การเปิดหน้าต่างไว้สองบานเพื่อให้อากาศไหลผ่านออกไปจะสามารถช่วยได้อย่างมาก
できればですね、に箇所開けて風の流れを作ってあげるということが大事。
หากสามารถทำได้
それがまあいちじかんにいっかいでもいい、
ถ้าเราเปิดหน้าต่างแค่ชั่วโมงละครั้ง เพียงเท่านี้ก็สามารถลดความเสี่ยงของการติดเชื้อได้มากทีเดียว
そういうようなことをやることによって感染のリスクというのはかなり下げることができるのではないかなというふうに思います。
เรื่องนี้สำคัญมากครับ